อีกหลายชั่วโมงเราอยู่อีกหลายชั่วโมงฮะ ไม่รู้กูเนี่ยคนแรกของอันเนี้ย
What up, yo? <laughs> เชลชิระดูเด Peaceful motherfuckers.
It's one right here.
Amero Decha
Oh shit. Tribal Creek.
กรุงเทพแบงคอก
Guncraft.
สวัสดีครับ DJ Sport in the house.
เดี๋ยววันนี้พาไปดูนี่ครับ ไม่ใช่พาไปดูดิวันนี้เราจะไปยกรถที่ ปานคือที่เลยหัวหินไม่หน่อยนึงอ่ะ
ครับ
ครับพอดี มีลูกค้าอยากจะให้ยก 240Z มาทำที่มงคลโช้คอัพที่อู่หอยวี เราก็เลยถือโอกาสเอากล้องมาถ่ายด้วยอะไรเงี้ย เพราะยังไม่เคยเห็นเหมือนกันแซดคันนี้เป็นยังไงสภาพเป็นยังไงยังไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปดูกัน
แล้วนี้ใครติดต่อมาครับ
เขาเคยติดต่อมาที่ช่อง ของกูอยู่แล้ว แล้วก็คือเขาคงเห็นว่าไอวีอ่ะมัน restore Z ไง
ครับ
เขาก็คงชอบอะไรเงี้ย
จากรถพี่บี
เขา ใช่จากไอ คันสี เหลืองเหลืองส้มๆอ่ะ
ครับ
แล้วเขาอยากจะทำช่วงล่างแบบนั้นอะไรประมาณเนี้ย เขาก็เลยจะยกรถมาให้วีทำเซ็ตช่วงล่างให้
อย่างนี้เราก็ไปเก็บค่าคอมกับพี่บีได้
<laughs> คือตอนแรกอะคันเนี้ย เขาเคยติดต่อมาอยากจะขายเลยซ้ำไปนะ
ครับ
แต่ตอนนั้นคือเหมือนตกลงราคากันไม่จบ
กลายเป็นของหายากไปแล้ว
ใช่ตั้งแต่ทำพอตั้งแต่ถ่าย ไอวีไปก็คือ EP แรกๆเลย EP ที่3ที่อะไรอย่างเงี้ยมันเขาก็ติดต่อมา
ครับ
แต่ตอนนั้นเขาบอกเขาอยู่ทางอีสานนะ แต่มาแต่เหมือนมาเขาบอกเขามีหลายบ้าน ตอนนี้มาอยู่ที่ปาน
ตัวรถอยู่ปราณ
ใช่
แสงก็น้อยมากเลยครับวันนี้ หน้าจอกมืดๆนิดนึง
อย่างเงี้ยเหรออันนี้อย่างเงี้ยนี่หน้าก็มืดแล้วเหรอ
ครับ
แต่นี่เรายังไม่ได้บอกเขาเลยนะเว้ย เจ้าของรถอะว่าแบบว่าเราจะมาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรถ้าเขาไม่อยากให้ถ่ายเราก็ตัดของเขาออกไปเราก็เห็นเฉพาะรถให้เราก็ดูเฉพาะรถอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
รู้สึกว่าเจ้าของรถอ่ะ เป็นแฟนเขาเป็นฝรั่งนะแต่ว่าคนที่คอยโทรคุยติดต่อเนี่ยเป็นผู้หญิง
อ่า ครับ
กูแดกก่อนแล้ว แม่งเป็นแบบน้ำโซดาใช่ไหม
ใช่ครับเป็น sparkling ครับอัดลม ยังไงพี่ยี่ห้ออะไรพี่
Happy Hour เป็นแบบชั่วโมงแห่งความสุข
รสชาติ
รสชาติอ่ะมันก็คือน้ำองุ่นและอัดโซดา
ครับ
คือเขาจะเน้นให้กินแล้วมันสดชื่นผ่อนคลายอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
อันนี้เป็นเครื่องดื่มจากใบกัญชา ชื่อนี่ Happy Hour มา เที่ยงกว่าแล้วเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อน
แล้วอยู่ไหนครับเนี่ย
ที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เลยเพชรบุรีมาแล้วไม่รู้เราก็ขับมาใช่ป่ะก็คือเจอร้านไหนน่ากินก็กินเลย เดี๋ยวถือขวดหนึ่งดีกว่า กูหยีตาว่ะ โอเคมีของมาให้ลอง EP นี้ นี่ เป็นเครื่องดื่มใบกัญชา อัดก๊าซกลิ่นองุ่น 28 40นะ
ครับผม
ก็ ใช้ผสมก็ได้ผสมกับพวก28 40แล้วก็พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆอ่ะหรือว่าดื่มเพียวๆก็ได้ก่อนกินไม่ต้องไปเขย่าขวดนะเราเปิดแล้วเรากินได้เลยนะเนี่ยอ่ะเนี่ย เปิดแล้วกินได้เลย มันจะช่วยให้แบบ ผ่อนคลาย relax อะไรอย่างเงี้ย chill อะไรประมาณนี้ ผสมกับน้ำวิตามินผสมอะไรอย่างเงี้ยได้ทำให้มันรสชาติมันดีขึ้นกินง่ายขึ้นนี่ไม่ได้แบบไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาเองนะมีอย.ถูกต้องอะไรหมดนะ ราคาขวดละ20 บาทซื้อได้ที่ Shopee Lazada ลอง search ดูเอา Happy Hour เวลาแห่งความสุข
โอเคครับ
อ่ะประมาณนี้
ครับผม หน้าตาหมู่บ้านเหมือนกันหมดนะครับ
เหมือนใช่แต่มันไม่มีป้าย เราเข้าไปอันนี้ ซ้าย ชอบ
นั่นไงครับ โอ้ยสีสวย
โอ้บ้านหลังบะเล่งดีว่ะ
ครับ
ตั้งแต่เนี่ยถึงตรงนู้นน่ะ อ้าว นี่ เขาขับหนีเราไปแล้ว นี่ยังไง
เอาไปตีรถกลับมา พญารถสวยมาก
เออ สวัสดีครับ รถสวยมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ All right. Yeah.
สวยมากครับ
So this is Series 1,
นี่วัน
1969, number, chassis and engine number 111.
111
111.
7 1 right?
Yes, yeah, original. I changed the inside, I changed the vinyl, I changed to Mercedes leather. I put leather inside. But I find this car, it was in Rangoon in 2007, I find it, and it was <laughs> finished and spent, lots of money to change,
Yeah.
but always need work, the seal and stuff, always, always work.
Oh, that's good number, right? 111.
111,
Yeah, good one.
yeah. I don't know, I think maybe the car, because 1969,
Uh-huh.
not many people in Thailand have two-seater car.
Yeah.
Maybe someone special have it, I don't know.
This one about year ago.
Yeah, but my son does not want to sell. He said,
Yeah.
<laughs>
คือคันเนี้ยเขาเคยติดต่อมาบอกขายกู ตอนกูทำช่องแรกๆตอนนั้นจอดอยู่ที่
ครับ
โคราชหรือสักอย่างอะนะแล้วก็แต่พอไปมาลูกชายเขาไม่ยอมให้ขายก็เลยไม่จบกัน
ใช่ครับ
แต่บ้านเขาขนาดนี้เขาไม่มีความจำเป็นต้องขายเนอะ บ้านเขาใหญ่มาก
เกือบจะได้เป็นเพชร 240
240 240 โอเคโอเค
น่าจะเป็นน้องคนนั้นนะครับที่ ทำให้พี่เพชรไม่ได้เป็นเพชร 240
ใช่ <laughs> ที่แม่ยังไม่ขาย
This man, this gentleman, he's done a restoration of one more DATSUN, okay? So he can look after it, don't worry.
โอเค อันนี้คุณแจ
You want the key? The key? This is for the guy at the
ฟอริสโตไว้
yeah, it's just a manual. It'll help him, but it's from the series 2. But some things are different, but it's more or less the same.
โอเค
And then the job list is inside. The paper inside is, this is the job list. Okay,
อ่าฮะอ๋อ this work list right?
yeah.
โอเคโอเค
Because you know the guy, yeah, you know,
Yes, I know. That's my friend.
yeah. And the paint job on the orange car,
อ่าฮะ
was very good, yeah.
Yeah.
So I need, because I think we paint the car again because it has problems, but I need it to be like really good paint job, yeah.
อ่าฮะ โอเค Now he build the new one. You see?
Are you doing another one?
Yeah, another one.
<laughs>
It's more good than that one.
Okay. The other one was original. They do original, yeah, except for the suspension.
Yeah. I will show you. Yeah.
Oh, cool. Okay.
Oh one.
Yeah. Okay. Yeah. Respoke. Okay. Full metal work.
Yeah.
Okay. And he's good guy, I think. Yeah.
Yeah.
He's very good. Cool. And I like I see your video.
Yep.
In the video, they say in
YouTube.
Thai, that, yeah, on YouTube, he say, we say, oh, this is good shop, because the guy say to his workers,
Yep.
don't touch car, leave car in the corner, no one touch this car, this car very special.
Yeah. <laughs>
For me, it's good.
Good, right?
<laughs> Okay, so it's key.
Okay.
Okay, this one, alarm, this one for hatch, yeah?
Okay.
Okay.
Okay. You in my YouTube now.
ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> Yeah, for us, I mean, this car, the kids love it, you know. The DATSUN 240. This is, yeah, Luke, you can say, สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Please look after it.
เย่จะทำให้ดีเลยทำให้ดีเลย
<laughs> He said he will. He loves cars.
<laughs> สวัสดีครับ
Okay, ขอบคุณครับ
โอเค we go now.
Okay, ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Thank you very much.
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
พอดีมันมีอันหนึ่งไม่เย็นโอเค
โอ้ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยว
Gonna come off? Push. Push.
Oh. If it did fall, I'll absolutely be furious.
You get squashed. You get squashed.
Why? If I'm still alive, I'll be absolutely furious.
ดูก็ได้ค่ะ
เอานี่ไว้ในรถนะพี่
You know what earlier, it'd be a lot easier.
ฮะ เดี๋ยวพี่จะโทรหาครับ
Okay.
โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะให้ส่งไลน์ก็ได้ครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปโม้ลง Facebook ก่อน แหละแค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปลงโม้ก่อน
สร้างกระแสบนโลกโซเชียลก่อนเลยนะครับ
ใช่ อย่างคันนี้ก็คนเห็นไม่เยอะหรอกเพราะว่าเจ้าของเป็นฝรั่ง
ใช่ครับ
นะเขาก็ไม่ค่อยได้อยู่ในกลุ่มในสื่อในอะไรเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ได้ออกไปโชว์ไหนอ่ะ ถึงแล้วมงคลโช้คอัพ
เราเปลี่ยนน็อตเลทนะใครน็อตเลทอะไร
ฮะ
น็อตเลทอะไร นี่อะไรไม่ครบไม่ได้ อันนี้มันเจนแรกสุดเลย
ใช่
เพราะว่า เรื่องของความ มันก็จะมี ที่มันก็จะมี
อ่า ใช่ เขาบอกเลยโมจันเป็นแรก
หายากมาก เข้าแกต้องเปลี่ยนนะ ทุกอย่างต่างหมดใกล้เสร็จแล้ว ใช่ถูกไหม ผมไม่ค่อยเป็นอย่างนี้แล้ว เขาเหมือนเขาต่อแล้ว
อ่า
ผมไม่เป็น ล้อภายในยังไงต้องทำใหม่นะ อะไรมีอะไรนะ
มือเปิดอยู่นี่อยู่แล้ววะไอ้บี ใช่พี่มือเปิดอยู่นี่อยู่แล้ววะ เนี่ยนะ นี่ เมนู
ผมก็มี
แล้วก็ที่รายการที่เขาอยากให้ทำ อ่านไม่ออกไง
ไม่ออกอยู่แล้ว
นี่
อะไร
เรื่องผสมรอบก็ออนที่มึงรู้เลย
ผมรู้แล้วคันแล้วไม่ต้องดูแล้ว
ไม่ต้องโม้ได้ป่ะ เอางี้ดีกว่า ตัวเจนแรกอะ ต่างกับตัวเจนอื่นยังไงดีกว่า
โอ้ผมไม่แม่นเลยพี่
ไอเนี่ยอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่มันเป็นหลุม ตาทางน้ำมันใช่มั้งมันจะต้องมีที่ไขเรื่องนี้
ไอ้นี่เกี่ยวป่ะ
เกี่ยว
ไอ้นี่ก็น่าจะเกี่ยว
ใช่ใช่
ธรรมดามันจะไม่มีตัวนี้
ใช่
มันจะเป็นกระจกเลยมันจะไม่มีครีบเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เจนแรกของ240น่ะ
ครับ
เป็นตรงเนี้ยอย่างตอนคันในวีที่ทำมาก็ไม่มีนะ
ครับ
เหมือนต้องถ้าเกิดเจนแรกมันจะมีเนี่ยสองคันเนี้ย ดูแจ๋วดี ทรงมันดีอยู่
เปลี่ยนล้อหน่อยทำให้คนสวย
ใช่ไหม อาบน้ำรอบนึงจัดทรงใหม่แต่ว่า แล้วก็เปลี่ยนอะไรอย่างเดียว คือไม่ได้น่าหนักใจอะไรอ่ะง่าย ไม่เป็นไรก็ปิดประมาณนี้แหละ ยังไงก็ถึงมือ ไอวีแล้วให้มันรับผิดชอบไป เรามีหน้าที่เดี๋ยว รอเสร็จเดี๋ยวเรามาถ่ายดีแล้วเรายกไปส่งนู่น EP ที่เราพอแค่นี้เลย ส่งรถถึงมือนู่นแล้วถึงมือไอวีแล้วเดี๋ยวให้วีมัน restore ให้เขาแล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายอัปเดตดูอีกทีว่า restore เสร็จแล้วมันสวยกว่านี้แค่ไหนอะไรประมาณนี้
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเรายกไปส่งเขาที่ปราณบุรีกัน แล้วก็นี่ช่วงสงกรานต์พอดี เดินทางปลอดภัยนะทุกท่านเวลากลับบ้านกับอะไรขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางด้วยดีๆครับผมสวัสดีครับ